สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน้ำพารถคันนี้รถทำเงินทำงานมาให้คุณเป็นเจ้าของอีกแล้วค่ะ กับเจ้า Toyota Hilux Revo ปี 2020 เครื่อง 2.8J Plus มาพร้อมกับคอกรั้วใหม่ติดตั้งให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปชมกันว่าน่าเป็นเจ้าของขนาดไหนค่ะ สำหรับคอกรั้วเพลาลอยคันนี้เป็นปี 2020 นั่นเองนะคะ และที่สำคัญเป็นตัว J Plus ด้วยนะคะ กระจังหน้านะคะก็จะมาพร้อมกับโครเมียมนะคะ ตกแต่งให้สวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะละสายตาไปไม่ได้ข้ามไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือล้อแม็กคู่หน้านั่นเองนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กเวลนะคะ เรียกว่าสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว J Plus นะคะ ตกแต่งมาให้กับพร้อมกับโครเมียมเรียบร้อยเลยนะคะคันนี้นะคะมีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ มือจับนะคะ โอ้โห เรียกว่าสวยมากนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.8 นี่ค่ะ และนะคะคอกรั้วของเรานะคะ ติดตั้งให้ใหม่เลยนะคะ เรียกว่าลูกค้าพร้อมบรรทุกเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวตามไปชมช่วงล่างกันค่ะ ก่อนที่จะไปชมช่วงล่างนะคะ ลืมล้อหลังไม่ได้เลยนะคะ2ล้อหลังของเรานะคะ เป็นล้อบรรทุกนะคะ กระทะผ่าเพลาลอยนะคะ มาพร้อมกับยาง XCD2 นะคะ เรียกว่าบรรทุกหนักจัดเต็ม 4-5 ตันกันไปเลยค่ะ มาค่ะ สิ่งสำคัญของรถคันนี้ก็คือช่วงล่างนั่นเองนะคะ ช่วงล่างนะคะ ดามกระบะล่างมาให้ด้วยนะคะ และมาพร้อมกับแหนบนะคะ 10 ชั้นกันเลยทีเดียวนะคะ โช้คอีก 4 ต้นนะคะ โอ้โห เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มบรรทุกกันให้รวยๆกันไปเลยค่ะสำหรับคันนี้ภายในกระบะของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะบรรทุกอะไร ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมะพร้าวนะคะ ได้ครบหมดเลยค่ะคันนี้ ไปชมภายในกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ เข้ามานะคะ ในส่วนของภายในรถนะคะ ก็จะเป็นสีดำเบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นปี 2020 นั่นเองนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ให้ด้วยนะคะ กุญแจนะคะคันนี้เป็นกุญแจรีโมทให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่าสะดวกสบายมากๆนะคะนี่ค่ะ ในส่วนของเลขไมล์นะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องค่ะคุณผู้ชม โอ้โหนะคะ เรียกว่าฝากระโปรงเดิมๆแน่นอนนะคะ เพราะว่าหนักมากนะคะสำหรับคันนี้เหมือนที่บอกนะคะ เป็นเครื่อง 2.8 นั่นเองนะคะ ภายในห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะ เดิมๆแน่นอนเหมือนที่บอกนะคะ รถที่นี่นะคะ ทุกคันว่าจะเป็นคานหน้านะคะน็อตทุกจุดนะคะ ตัวหนังสือนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ฝากระโปรงนะคะ แผงกันความร้อนนะคะ โลโก้ของ Toyota นะคะ หัวน็อตทุกจุดนะคะ เรียกว่าเดิมๆนะคะ และที่สำคัญเรารับประกันให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมเป็นเจ้าของกันแล้วใช่ไหมคะ กับรถคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ ตอนเดียวคอกรั้วเพลาลอยปี 2020 นะคะ เครื่อง 2.8 J Plus น้องน้ำขายเพียง 589,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ อยากเป็นเจ้าของรีบโทรมาจับจองกับน้องน้ำได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611781888 ค่ะ